สูตรชามะนาวน้ำผึ้งแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ สำหรับสูตรนี้มีต้นทุนเฉพาะน้ำ เก้า บาทค่ะ สามารถทำกินหรือว่าทำขายก็ได้ค่ะ เริ่มต้นที่ใช้น้ำชาแดงเบส หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ถ้าใครไม่ได้ทำชาเบส ให้ตักชาแดงตรามือ สอง ช้อนโต๊ะใส่ลงในถุงกรองในน้ำร้อน หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร เทน้ำชาผ่านถุงกรองกลับไปมา สี่ถึงห้า รอบ ให้เราใช้น้ำร้อนจัดและไม่ต้องบีบคั้นถุงกรองค่ะ เดี๋ยวชาฝาด เราจะได้น้ำชาแดงเพื่อนำไปชงต่อประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร เติมน้ำผึ้งลงไป สามสิบมิลลิลิตร ยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ ปรับเพิ่มลดความหวานได้ที่ปริมาณของน้ำผึ้งนะคะ เติมน้ำมะนาวสดลงไป ยี่สิบมิลลิลิตร สำหรับคนที่ไม่มีมะนาวสดสามารถใช้ผงมะนาวแทนได้ค่ะ ให้เราตักผงมะนาว หนึ่ง ช้อนชาใส่ลงไปในน้ำร้อน สามสิบมิลลิลิตร ผงมะนาวจะมีรสใกล้เคียงมะนาวแท้ประหยัดต้นทุนและรสชาติคงที่ค่ะ เติมเกลือป่นลงไปเล็กน้อยจะทำให้รสชาติกลมกล่อมค่ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน เทน้ำชาที่เราผสมได้ลงไปในแก้วขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ตกแต่งด้านบนด้วยมะนาวฝานให้ดูน่ากินมากขึ้นค่ะ จะทำให้ขายได้ในราคาแพงขึ้น ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ